ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ของอำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีเอง ตอนนี้ก็เริ่มสาหัสมากขึ้นนะคะ หลังจากเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้น น้ำป่าจากในพื้นที่อำเภอหนองปลือ แล้วก็อำเภอเลาขวัญเนี่ยไหลมาสมทบกับน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ตอนนี้ค่ะเข้าท่วมนะคะ พื้นผิวถนนแล้วก็ระดับน้ำสูงเกือบถึงสองเมตรโดยเฉพาะที่ถนนสายบ่อพลอยแล้วก็หนองปลือ ด้านหน้าสนามกอล์ฟชื่อดังเนี่ยค่ะ จะเห็นได้ว่า โอ้โห น้ำท่วมนะคะ มาถึงบ้านเรือนเสาฟงเสาไฟเนี่ย ก็ท่วมมาประชาชนเองที่ใช้รถเล็กก็ไม่สามารถที่จะสัญจรผ่านไปมาได้นะคะ ระยะทางที่เห็นคุณผู้ชม หนึ่ง กิโลเมตร เจ้าหน้าที่เองก็ต้องนำเอานะคะ ที่กั้นเนี่ยมาปิด ถนนเพื่อห้ามการจราจร ห้ามรถสัญจรผ่านไปมา ใครที่รถเล็กรถมอเตอร์ไซค์บางคนพยายามที่จะผ่านไปก็ต้องจูงนะคะ ถ้าเกิดสตาร์ทเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะสตาร์ทผ่านไปตรงนี้ได้ ชาวบ้านเองเขาก็เร่งขนย้ายข้าวของหนีน้ำกันอุตลุดเลย แล้วก็มีทหารชุดจิตอาสาเนี่ยมาช่วยดูแลช่วยอำนวยความสะดวกนำเรือนะคะ แล้วก็เรือท้องแบนเรือยนต์ต่างๆเนี่ยมาช่วยเหลือประชาชนในการขนย้ายข้าวของมาอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยครบทั้งหมด หก ตำบลแล้ว จุดที่น่าเป็นห่วงคุณผู้ชมก็คืออยู่ที่บริเวณสวนสัตว์ซาฟารีพาร์คในพื้นที่ของตำบลหนองกุ่ม อำเภอบ่อพลอย ซึ่งน้ำเนี่ยไหลเข้าท่วมพื้นที่ของสวนสัตว์จำนวนทั้งหมด สามร้อย ไร่จนเกือบหมดนะคะ ทางเจ้าของสวนสัตว์เองก็เลยประสานขอกำลังทหารจิตอาสากองพลทหารราบที่เก้าเนี่ยเข้าไปช่วยขนย้ายสัตว์จำนวนมากออกไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นห่วงก็คือเรื่องของบ่อจระเข้ซึ่งอยู่ใจกลางของสวนสัตว์ ทางเจ้าหน้าที่ก็เร่งทำการเสริมแนวรั้วด้านบนของบ่อนะคะ ให้มีความแข็งแรงมากขึ้น ขณะเดียวกันค่ะ เจ้าของนะคะ สวนสัตว์ซาฟารีพาร์คเนี่ย นายปิยบุตรประสบสุขโชคมณีก็บอกว่าที่ถูกน้ำท่วม สถานการณ์น้ำท่วมในปีนี้ถือว่าหนักที่สุดนะคะ ตั้งแต่เปิดสวนสัตว์มา โชคดีที่มีทหารจิตอาสากองพลทหารราบที่เก้าเข้ามาช่วยขนย้ายสัตว์ อย่างไรก็ตามอยากจะขอวิงวอนไปถึงหน่วยงานภาครัฐ หากเป็นไปได้ก็อยากให้ช่วยส่งกำลังเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือสัตว์ที่อยู่ภายในสวนสัตว์แห่งนี้ด้วย เขาได้รับความเดือดร้อนเขาก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลนะคะ เป็นกำลังใจให้ยังคงอยู่กันที่กาญจนบุรีค่ะ ไปดูที่พื้นที่ตำบลหลุมรัง อำเภอบ่อพลอยนะคะ ก็ถือเป็นว่าอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำป่าที่ไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ โดยเฉพาะตรงนี้เลยบริเวณฟาร์มหมูในหมู่ที่สอง บ้านช่องด่าน ตำบลหลุมรังนะคะ ปรากฏว่าน้ำเนี่ยไหลเข้าท่วมฟาร์มหมูอย่างรวดเร็ว ระดับน้ำความสูงนะคะกว่า หนึ่ง เมตร ทำให้ลูกหมูที่ทางฟาร์มเนี่ยตั้งใจว่านำเอามาเลี้ยงไว้จำนวนประมาณ เก้าพัน ตัว กำลังต้องจมน้ำ ทางด้านของพลตรีบรรยงทองน่วมผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เก้าเองก็เลยนำกำลังทหารจิตอาสานะคะ พร้อมด้วยยุทโธปกรณ์เรือท้องแบนแล้วก็รถบรรทุกสูงเนี่ย เข้าไปที่ฟาร์มหมูแห่งนี้เพื่อช่วยเหลือลูกหมูนะคะกว่า เก้าพัน ตัวให้รอดปลอดภัย ขนกันมาอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ ลูกหมูที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพนี้นะคะ ก็ต้องตายในที่สุด เพราะว่าไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองออกมาได้ โดยเขานะคะใช้อาสาสมัครมูลนิธิพิทักษ์การนะคะ ประมาณ ยี่สิบ ชีวิตที่เข้าไปช่วยขนย้ายในครั้งนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะนี่สถานการณ์ที่กาญจนบุรีนะ
แม้ว่า
โอ้ นี่ลูกหมูนะคุณก้อยดูสิ
ใช่ อืม ตัวเล็กๆก็คือถ้าเกิดว่าไม่มีเจ้าหน้าที่กว่า ยี่สิบ คนเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือนะคะหมูกว่า
ค่ะ
เก้าพัน ตัวที่คุณเอื้อยแล้วก็คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็น่าจะตายแล้วค่ะ เพราะว่าไม่สามารถที่จะ
อืม
หนีเอาชีวิตรอดได้ แม้ว่าจะพยายามก็ตาม เพราะว่าน้ำเนี่ยท่วมสูงประมาณ หนึ่ง เมตรกว่าเลยทีเดียว
ดู clip จบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ